สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเอกวรวีนะฮะตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาแล้ววันนี้เราจะมาทดลองนะฮะฉีด พืชนะครับ ก็มีหลากหลายพืชนะครับที่เกษตรกรนะครับผู้ที่จะใช้นะฮะบีโกรของเรานะครับก็ ณวันนี้ผมจะมาทดลองแปลงแล้วก็จะมาทำการผสมนะฮะไอ้เจ้าบีโกสารเสริมประสิทธิภาพพืชปรับปรุงบำรุงดินนี่แหละนะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของการเกษตรนะครับในเมืองไทยเราแล้วก็ จะออกไปในทั่วโลกนะฮะเร็วๆนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเห็นในการผสมในการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็จะทดลองฉีดให้เกษตรกรหรือคนที่อยากจะทำนะฮะแปลงสาธิตนะครับแล้วก็เอาไปฉีดกับพืชผักได้จริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองผสมแล้วก็เอาไปฉีดจริงให้เกษตรกรทุกท่านได้มั่นใจนะครับวิธีการอ่ะมาดูทางนี้ครับอ่านี่คือกล่องจริงนะครับของเจ้าบีโกรนะครับเป็นต้องต้องบอกงี้นะครับไม่ใช่ปุ๋ยแต่เป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับอ่าสูตรไอโอนิกนะครับ formula นี่ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะกล่องจริงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าซองจริงจะเป็นอย่างนี้ นะสีเขียวๆอย่างนี้นะครับสีเขียวๆอย่างนี้นะแล้วก็จะมีช้อนอยู่ข้างในแบบนี้ อ่าสิบช้อนในนี้จะมีสิบซองนะครับก็จะมีช้อนแบบนี้แหละซองจริงนะครับเวลาเราผสมเนี่ย เราก็ตัดแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เราตัดแบบนี้นะ นะครับนี่คือซองซองจริงซอง tester นะฮะเวลาเราตัดแบบนี้เนี่ย เราจะผสมนะครับเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องไปแบกไปหามและเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นการคิดค้นวิจัยระหว่าง ไทยนะครับก็คือไทยแคนาดาแล้วก็อิสราเอลนะครับทีนี้วิธีการเนี่ยหลายๆท่านที่ถามสอบถามผมมาเนี่ย ถ้าคุณตักแบบนี้เขาเรียกว่ามันมันล้นช้อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับช้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่วันนี้ถังนี้มันคือถังยี่สิบ ยี่สิบลิตรแต่ถ้าเราผสมหมดเนี่ยวันนี้ผมจะมาฉีดผักบุ้งแล้วก็กวางตุ้งนะฮะแล้วก็จะมีพืชผักที่อยู่ข้างๆผมจะขอใช้แค่ นะครับช้อนปาด เนี่ยช้อนปาด ช้อนเดียว เห็นไหมครับช้อนปาดช้อนเดียววิธีการอ่ะกล้องมาดูใกล้ๆครับ นี่นะฮะเราเปิดถังแบบนี้ในการผสม นะครับเราก็เอาเนี้ยลงไปเลย เห็นไหมครับ นี่คือ ช้อนเดียวนะแต่มันแรงมากนะครับแล้ววิธี การคนเราจะคนยังไงอ่ะท่านดูอย่างนี้นะครับเราเอาอันนี้แหละ นะครับคนแบบนี้ นี่ฮะเห็นไหมกระจายตัวแบบน้ำเปลี่ยนสีเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้น้ำยังใสอยู่เลยนะฮะนี่เปลี่ยนสีแล้วเรียบร้อย นะครับทีนี้วิธีการฉีดนะครับฉีดพ่นเนี่ยอยากให้เกษตรกรได้เห็นวิธีการฉีดพ่นของจริงนะครับเราก็เอา อ่าผมฝากหน่อยครับ นะฮะเราก็เอา ไอ้เจ้าเนี่ยปิดลงไป แบบนี้นะครับ นะฮะปิดลงไปแบบนี้ แล้ว ก็ปิดฝาแบบนี้นะครับ นี่ ปิดฝาแบบนี้เดี๋ยวไปที่พืชนะฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปฉีดพืชกัน นะครับเดี๋ยวเราจะไปฉีดพืชกัน